ปฏิบัติธรรมเดินธุดงค์ธุดงค์มอเตอร์ไซค์พกปืนไปพร้อมธุดงค์ผีบ้าอย่างมุ่นเนี่ยข้าตะเกนั้นธุดงค์ฮิปปี้เสร็จแล้วก็ แวะบ้านเฒ่าแก่แสนเนี่ย เอารถเฒ่าแก่แสนเนี่ยใส่ฝรั่งไปโรงพยาบาลเดี๋ยวมันตายเข้าจริงๆพอลงมาเดินเข้าหน้าบ้านเฒ่าแก่แสนเห็นดีใจเว้ยวิ่งมานบมือมาเลยโอ้ยพระอริยเจ้ามาแล้วว่าสันโอ้ยพระอริยเจ้ามาแล้วว่าสันเป็นบ้าบาดนี่อยู่ดีๆมาตั้งข่อยเป็นพระอริยเจ้าแนวใดบาทเนี่ยเจ้ามีสิทธิ์ยังมาตั้งข่อยเป็นพระอริยเจ้าแกก็นิมนต์เข้าบ้านดีใจแกบอกดีใจ ผมเชื่อที่นี่ผมเชื่อเชื่ออะไร แกก็เลยเล่าให้ฟังว่าอยู่ดีๆไปค้าไปขายร่ำรวยมีรถสิบล้อมีรถบัสมีรถอะไรเยอะรวยพลิกล็อก ถูกเขาโกง เป็นหนี้ธนาคาร ตักเข้าไปตั้งสิบห้าล้านผ่อนผันมาผ่อนผันมามาเหลือสิบล้านเหลือห้าล้านนี่ก็หมด หมดปัญญายืดยาวไปยาวไปยื่นโนติสจะฟ้องล้มละลายอีกวันที่ยี่สิบเนี่ยฟ้องล้มละลายเฒ่าแก่แสนหมดปัญญาร้องไห้ เดินไปหาพูดกับต้นมะม่วงต้นมะพร้าว ปานมันสิเว้าน้ำเพิ่นพอบ่ได้อยู่น้ำเจ้าเด้อพอสิไปเจ้าของใหม่เขาสิมาเอาเพิ่นไปว่าน้ำต้นใหม่ ทีนี้ก็เกินน้อยอกน้อยใจกับบุญเราทำบุญมานี่เกือบล้มเกือบตายเงินเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปแล้วบุญทำไมจึงไม่มาช่วยเหลือเรามันมีจริงหรือไม่ น้อยใจทั้งบุญด้วยนี่นี่คนไม่เคยปฏิบัติธรรมจริงๆยังไม่เคยพบความสุขอันละเอียด เมื่อวานเราก็พูดเมื่อซืนเราก็พูดว่าต้องการพัฒนาจิตแนวดิ่งให้จิตใจของเราเนี่ยดิ่งไปสู่ความแน่นอนในพระสัทธรรมคือโสตปฏิยังคะถ้าเข้าถึงจุดนั้น จะไม่หลงไปตีราคาของโลกธรรมการได้การเสียสรรเสริญสุขทุกข์นินทา ตามแรงปลุกปั่นของกิเลสไม่หลงไปตีราคาโลก จะได้สัมผัสความสุขอันละเอียดอ่อนแม้ไม่มีเงินสักบาทจะไม่ ระย่อท้อถอยในการทำคุณงามความดีแม้ใครไม่รู้ไม่เห็นมีความสุขอย่างชนิดที่เรียกว่ายังลงสู่พฤติกรรมอันดีงามพรหมจริโยคทังสุขันติ แต่มันไม่ได้ปฏิบัติไม่รู้จักมีแต่อ่านเฉยๆ ทานก็ทานไปคิดแล้วหลายล้าน แกก็เลยร้องไห้เขาจะมายึดบ้านยึดช่องมองไปไหนไม่เห็นก็ตั้งใจอธิษฐานขึ้น สาธุถ้าโลกนี้มีบาปมีบุญจริงๆ ข้าพเจ้าก็ไม่รู้ไม่เห็นทำบุญมามากแล้วไม่เห็นมันให้ผล มีแต่ซวยมีแต่จม ถ้าโลกนี้มีพระอริยเจ้า ขอให้มาปรากฏในบ้านข้าพเจ้าภายในเจ็ดวัน ข้าพเจ้าจะถามเรื่องบาปเรื่องบุญถ้าไม่มีก็เลิกเชื่อเลิกทำบุญ มันจนตรอก อธิษฐานลมๆแรงๆมันพอดีกันบาดนี่ อาตมาก็ไม่ได้เป็นพระอริยะอริยะอย่างดอกฝรั่งมันสิตาย ขี่รถไปสั้นยกๆขึ้นบาดนี้ Maybe I want to die soon Maybe malaria disease คอยย่านตายไวๆนี่แล้วย่านมาลาเรียกินหัวเลยแหละว่าสั่นสั้นยกๆขึ้นบาด ก็เลยพาฝรั่งลงเข้าใจว่าเราเป็นพระอริยเจ้าเข้าไปโน่นเลยทีนี้ ผมอธิษฐานไม่ถึงเจ็ดวันมื้อวานนี่มื้อนี้มาแล้วว่าสั่น เดี๋ยวเจ้าจะอธิษฐานบ่อธิษฐานคอยก็มาได้มื้อนี้บักอันนี้มันสิตายแล้วมันไข้ว่าสั่น หารถจะขั้นพาฝรั่งไปโรงพยาบาลอย่าเผาว่าสั่น มันบ่ตายได้นี่ดอกว่าสั่นผมที่จะตายก่อนมันว่าสั่นเขาสิมาเอาเฮือนเอาสวนเอียงเบิดแล้วนี่ว่าสั่นไว้มันบ่ไข้มันสิตายบ่คันบ่ผูกคอตายเอา ก็มัวพูดกันกับตาแสนอยู่นั่นฝรั่งมันผัดเศร้าไข้แล้วคั่นนี่บ่ทันได้กินยาพอเม็ดปานว่าปานเฮ็ดกะตีเอาหมอนั่นก็ได้ แกก็เล่าให้ฟัง ล่มจม ล่มสลายทางธุรกิจถูกเขาหลอกเขาต้มเป็นหนี้อยู่เดี๋ยวนี้ทำอย่างไรจะมีใช้เขา พูดไปพูดมามาลูบหัวเขา อาจารย์ต้องเป็นพระอริยเจ้าคักๆบอกเลขให้แน่ว่าซั่น พระอริยเจ้าผีบ้าว่าจะไปบอกเลขว่าแต่มันบ่แม่นแนวเพิ่นคันแม่นอีหลีก็ได้ว่าซั่นหัวเด็ดตีนขาดพระอริยเจ้าท่านจะไม่หากินอย่างนั้นมันเป็นอเนสนานอกธรรมวินัย พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาดจากการแสวงหาอเนสนาเดรัจฉานวิชาเหล่านี้ การหากินที่ไม่ชอบทำอย่างนี้เว้นขาด ดีที่ข่อยบ่เป็นพระอริยเจ้าบ่ฮู้จักเลขพ่อโตข่อยสิบอกเจ้าได้บ่บอกแห่งสิเบิดฮอดเฮือนพุ่นบานเนี่ยเขาบ่ทันได้มายึดทรัพย์มาซั่น อาตมาก็เลยจูงขึ้นชั้นชั้นบน บนดาดฟ้า โอ้ยบอกให้นี่ถอนแล้วว่าตายคักๆบานมาซั่น ข่อยสิบอกไปขึ้นเทิงพุ่นว่าย่างน้ำก้นเศร้างาบงาบไปเพิ่นอ้วน ไปถึงนั่งลงก็บอกว่าตั้งแต่ทำบุญให้ทานมานี่จำได้ไหมว่ามันหมดไปเท่าไหร่ ว่ามันบ่แม่นอย่างต่ำนี่ก็สามล้านว่าซั่น ดีบ่ดีห้าล้านแล้วว่าซั่นห้าล้านปานผลจะบอกให้ท่านปานนั่นล่ะผมบ่เคยเบื่อหน่ายท่านจักเทื่อว่าซั่นแต่กี้คือเจ้าบ่ซื้อเลขบ่เล่นการพนันจักเทื่อบ่ซื้อปฏิบัติธรรมว่าซั่นเดี๋ยวนี้เด้ซั่นบ่ปฏิบัติบ่จึงอยากซื้อเลขว่าซั่น โยมันสิเป็นไปเบิดแล้วมันบ่มีแล้วว่าเศร้ายุ่งเศร้าใหญ่อยู่นี่ ก็เลยเอาอย่างนี้ คืนนี้ไม่ต้องนอน นั่งสมาธิอยู่นี่นำกันเนี่ย ดูลมหายใจเข้าหายใจออกมันสิได้หยังแล้วว่านั่งนี่แล้วว่าอาตมาก็เลยตอบว่าได้นั่ง แต่ดีฮ้อนผู้อื่นเศร้านี่นั่งมันจนแจ้งนี่ได้นั่งว่าซั่นได้แท้ๆได้นั่งว่าซั่น มันสิได้หยังล่ะวะได้นั่งว่าซั่น ตั้งแต่ท่านก็ยังค้านมาแล้วฮอดห้าล้านว่าซั่น ก็เลยบอกว่านั่งสมาธิภาวนาไปนี่ เรื่องเขามายึดบ้านยึดช่องมันยังอีกไกลวันที่ยี่สิบวันนี้เพิ่งจะ วันที่เจ็ดที่แปด บ่ได้หาบมาแต่ในท้องตัวแล้วเฮือนซ่านนี่ก็ได้ว่าซั่น เจ้าตายเจ้าก็สิหาบไปนำอยู่บ่ให้เขาไปโลดไปยังคนสิไปเลี้ยงอยู่วัดพุ่นเจ้ากินข้าวบ่เทื่อละกระบุงอยู่บ่ว่าซั่นถามแกก็พานั่งสมาธิไม่ต้องคุยกันมากนั่งแต่นี่ไปจนถึงสว่างดูลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่นี่ ผมสิเบิดหนี้อยู่บ่ล่ะละวะเบิดคันนั่งอีหลีฮอดจักเจ็ดมื้อเลยว่าซั่น หนี้ธนาคารนั้นมันยังน้อย เจ้าจะต้องไปใช้หนี้กรรมหนี้เวรหนี้พ่อหนี้แม่ที่ได้ทำบาปมา หนี้บาปหนี้เวร เจ้าจะเอาเงินไปใส่เขาได้บ่ล่ะนั่งไปนี่มันจะได้ใช้ยิ่งกว่าหนี้ธนาคาร หายแน่ยั่วเอาน้ำบ่ตายดอก คันมันตายข่อยตายก่อนเจ้าคุณข่อยก็แห้งเป็นหนี้ว่าซั่น หนี้พระพุทธเจ้ายังใส่ว่าหันเบิดอยู่เนี่ยว่าซั่นกินข้าวเพิ่นอยู่คุมื้อ อย่าเว้าไปหลายความปานนั้นนะเราว่ามันสิเบิดอยู่บนหนี้ธนาคารนี่แล้ววะ โย่เบิดบ่เบิดก็นั่งไปจนเขามายึดพุ่น บ่ได้หาบมานำแต่มื้อเกิดใส่กันเบิดคืนอย่างแจ้ง เบิ่งเขาพลิกไปพลิกมาอยู่เราเมื่อยเราเจ็บเราปวด นั่งเฉย ฮอดมื้ออื่นเช้าสิเมื่อได้บาดนี่ บ่บอกเลขให้บ่แล้วล่ะ โอ้ก็บอกเลยเด้บอกให้นั่งก็จนแจ้งเลยนี่แหละสมบัติอันล้ำค่าเรียกว่าธรรมสมบัติเงินซื้อเอาไม่ได้ นี่แหละคือมหาสมบัติกำลังบอกขุมทรัพย์ให้ เจ้าเฮ็ดไปจังสี่เรื่อยๆเด้ อย่ามใดเจ้าอุอังสังกญาเจ้าเบิ่งลมหันใจเจ้าลมหายใจมันเวลามันกัดคุ้มมันจะกระท่อนกระแท่นเห็นไหมล่ะเมื่อเช้ามันจะร้องไห้ดูลมหรือเปล่าบ่ได้เบิ่งเลยหันใจทิ่มซื่อๆไห้วื้อๆไปบาดนี่ ถ้าดูลมให้สงบระงับมันก็เศร้าไห้เท่านั้น ลมหายใจนี่มันดีเอามากๆนะ ดูไปเถอะก่อนที่จะจากมาก็เลยถามว่าทำบุญให้ทานไปเนี่ยหมดตั้งสามล้านห้าล้านเนี่ย กับนั่งสมาธิเมื่อคืนนี้ยันสว่างอันไหนมันยากกว่ากันอันนี้ยากละวะ ยากกว่าทำบุญสี่ล้านห้าล้านนะวะ เจ้าสิว่าของง่ายบ่แล้วบ่ได้เบิดพอสตางค์เพิ่นหยังจึงว่าเฮ็ดบ่ได้ ทำเอา จากนั้นมาก็หายไปเลยอาตมาก็ไม่รู้เรื่องวันดีคืนดีขับรถมาหาสาวงามงามมาบ่ทันมีสลงสลาดอกนี่ อาจารย์ขาดแคลนหยังว่าซั่นเด้เพิ่นว่าโอ้คือรวยแท้มื้อนี้มาถามหาขาดแคลนมื้อนั้นคือให้ย่อยๆมื้อนี้เจ้ารวยบ่จะมาถามหาข่อยข่อยบ่ขาดแคลนอีหยังบ่คือเจ้าแฮ่ๆเพิ่นว่าผมถูกเลขตัวเพิ่นว่า ถูกเลขแนวใดนั่งไปนั่งมาเมื่อยก็นอนแล้วเวลาว่าอาจารย์นี้แล้วนั่งบ่ได้พอสามสิบนาทีว่าซั่น นั่งเขายังน้อยเมื่อหลดเลี้ยวเห็นแต่หมอนก็โงยตุ่มหลด ตอนจะกลับมาบอกว่าเวลานอนก็ดูลมหายใจเข้าใจออก ถ้ามันกลุ้มยิ่งหล่อหลอมสติลงสู่ลมหายใจมันจะนอนหลับง่าย เยอะมันอู้อังไรผมก็นอนบังลมก็หลับมาสั่น หลับดีปัดยังมาสั่น พอหลับไปวันหนึ่งก็เลยฝัน ฝันว่าน้ำท่วมมาหมดเลย ไม่รู้จะตรงไหน พอมาถึงตนเองอยู่นี่น้ำไม่ท่วมสูงขึ้นสูงขึ้น แต่มันไม่ท่วมเรา เหมือนนอนอยู่ในบ่อลึกๆมองขึ้นไปข้างบน สักพักหนึ่งไม่รู้ใครโยนดาบมาให้เป็นแก้วเขียวปื้อรับได้ทันที แล้วก็เหาะดิ้งขึ้นไปน้ำก็ไม่ท่วม โอ้คือเก่งทำไมเหาะได้ฝันว่า ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกดีใจว่าเราฝันดี น่าจะดี ต่อมาอีกวันหลังก็ฝันอีก ฝันเห็นเด็กน้อยเจ็บแก้ม เอามือกำเลยเนี่ย เด็กน้อยมานั่งไห้ว่าเจ็บแก้ม เจ็บแก้ม ตามปกติตาแสนนี่เป็นคนเมตตาปราณีสูง แกก็เลยว่ามันลูกไผมาให้เอามืองุ่มแก้มอยู่เนี่ย มันเป็นฝีบ่แก้มมึงเอามาให้กูเบิ่งก่อนนะบักหลาวไปจับมือมันดึงออกจากแก้ม ไปเห็นเลขสามตัวแดงๆอยู่ในแก้มของเด็กตัวนั้น ตัวใดบ่บอกเดี๋ยวซุ่มนี่จะไปหาซื้อเลขอีก ปฏิบัติธรรมบ่ทันฮอดวันที่สิบเจ็ดเพิ่นสิลาเมื่อไวๆหั่น ผมเป็นอย่างเรื่องว่าสิไปอันนั้นมันนั่นเด้ เสร็จแล้วแกก็บอก ตื่นกันมามีเงินเท่าใดไปปัดไปป้อมใส่อยู่เมืองอุดรบ่บอกไผเลย มาถึงก็มานอนมื่นตาแม่ๆอยู่เฮือนคืดได้ก็ให้ แต่ว่า ภรรยาของแกนี่ เป็นคนดี ดีนิสัยนิ่มนวลที่สุดเลยเหมือนแม่ศรีเรือนบ่ทุกข์บ่ยากเว้าม่วนแม่หมอน ลูกจนไม่สนใจแกเอาแต่ร้องไห้เป็นหนี้มีลูกสาวน้อยคนสุดท้อง แม่ก็เลยบอกลูก ลูกเอ้ย ลูกหลายคน ลูกสาวลูกชายบอกหัวซาพอเลย เราล่องห้องไห้ใกล้ขันอยู่กับเบิ่งพอแน่น้ำตาเราเปียกเบิดน้ำหมอน เอาเสื้อเอาผ้าพอไปซักแนวท่าน ลูกสาวล่าก็เอาเอาเอาเสื้อเอาผ้าเอากางเกงแกไปซัก ก็ไปเอากระเป๋าสตางค์แกออกจากกระเป๋าหลัง นึกขึ้นมาว่าพ่อเรานี่มีเงินกี่บาทนะแกเอาแต่นอนร้องไห้ ก็เอามาเปิดกระเป๋าดู บ่มีเงินจักบาท ไปเห็นโพยหวยเบิ่งก็เขาเฮ้ยสิบอกอีเมว่าซั่นอีพ่อซื้อเลขว่าซั่น ได้วิ่งไล่ลูกสาวเอามานี่สมมึงจะบอกแม่มึงได้ ไม่ให้ลูกสาวบอกแม่ ลูกสาวก็แอบไปบอกแม่ว่าอีพ่อซื้อเลขว่าซั่น ซื้อกะยาเล่าดอกสร้างสิตายเท่าเครือเสือสิตายเท่าเราอย่าซ้ำอย่าเติมพอเราซื้อตัวไหนเราเฮ้ยว่า จื้อได้อยู่บอกว่าจื้อได้ว่าซั่น ลูกเอามาบอกแม่อีกไปโยนเรื่องกันเอกวัดพอหวยออกมา บ่ฮู้เมื่อบ่เคยซื้อจักเถื่อแต่ก่อนร่ำรวยก็ไม่ได้สนใจเรื่องการพนัน พอหวยออกเฉยตั้งแต่เช้าคนงานเขานั่งกินเหล้ากันจนบ่ายไม่ไปทำงานให้เว้ย สูนังสแตกเราอยู่นี่มันจะได้เวียกได้งานบ่ไปทำไมว่าซั่นมันจะเฮ็ดหยังอยู่นี่ว่าซั่นอีกคนหนึ่งมันเลยพูดมาบักอันนี้มันถือเลขกินเหล้ามันว่าซั่นก็เลยนึกได้ว่าตนเองก็ซื้อเหมือนกันมันออกตัวใดเว้ยว่าซั่นไอ้พวกนั้นก็บอกว่ามันออกตัวนั้นตัวนี้มันถูกหมดเลยที่ตนเองซื้อสิเป็นบ้าเพิ่นว่า เป็นสวิงสวอยดีใจสิเป็นลมหรือสิเป็นบ้าได้ยินเสียงอาจารย์พูดตอนที่เห็นหน้ากันว่าเจ้าเป็นบ้าบอกท่านได้ยินเสียงอาจารย์ว่าเป็นบ้าอีกแล้วบอกว่าซั่น เลยคิดสวดอู้มันสิเป็นบ้าอีหลีได้นี่ว่าซั่น เข้าไปห้องน้ำไปล้างหน้าล้างตาทำใจดีๆหายใจใหม่ขึ้นมาอาจารย์บอกให้กูหันใจเงาๆตัวย่ำสิเป็นบ้าว่าซั่น ยืนสาวลมอยู่ดนเติบแล้ววะ จิตใจเป็นปกติขับรถมา มาเมืองอุดรเพราะซื้อที่อุดร เขาบกโกงจักบาทเว้ย เขาให้เอิดเลยล้านเก้าแสนพวก ลูกกระเถิกเมียกระเถิกน้ำกันอีกวันนี้เอาไปใส่หนี้ธนาคารในบัตร เขาก็บ่ยึดบัตรเนี่ย ขับรถมาหากูเล่งกูเล่งมาอาจารย์ขาดแค้นหยังผมว่าบ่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 ขาดบ่แค้นหยังดอกข่อยว่า เพิ่นก็เลยว่าแฮ่ๆผมถือเลขตัวเพิ่นว่าคู่มือนี่บ่เฮ็ดหยังไปหานั่งเอาแต่เลขบัตรบ่ถือจักเทื่อบัดนี้ใกล้สิจิบหายตายแล้วหั่นบัดนี้ บ่กล้ามานี่ย่านหาย นานนานนานเห็นไหมทำจริงๆนี่สมาธิภาวนาธรรมะพระพุทธเจ้าไม่ทอดทิ้งใคร